เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนนะครับวันนี้ผมก็รวมเอาเกมมือถือประจำปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ครับมาฝากกันอีกแล้วใน อี พี สอง บอกเลยว่ารอบนี้มีทั้งเกมใหญ่ภาพสวยและเกมที่หลายคนนั้นรอคอยแต่ละเกมมีความต่างของตนเองทั้งงานภาพเนื้อเรื่องและระบบที่ทำออกมาแบบน่าเล่นจะสาย อาร์ พี จี สายแอคชั่นหรือชอบแบบชิลๆก็มีกันครบแล้วครับเดี๋ยวจะพาไปดูกันทีละเกมเลยว่าจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างและก่อนจะไปรับชมในคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พามาดูที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับกับเกม Horizon Steel Frontiers มากันแล้วครับกับเกมที่แฟนของ Horizon ทั่วโลกนั้นรอคอยครับและนี่ไม่ใช่เกมภาคต่อแต่มันคือการเข้าสู่โลกของ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อย่างเต็มตัวกับ Horizon Steel Frontier สิ่งที่น่าสนใจที่สุดครับคือการร่วมมือระหว่าง เอ็น ซี Soft และก็ Guerrilla Game ที่นำเอกลักษณ์ของการล่าเครื่องจักรสุดมันของเอลอยมาผสมกับระบบเกมออนไลน์ขนาดใหญ่ทำให้คุณเนี่ยไม่ได้ออกล่าเพียงแค่คนเดียวครับแต่ว่าคุณต้องร่วมมือกับเพื่อนในการล้มยักษ์ฉากหลังของเกมคือ Deadland ดินแดนใหม่ที่เต็มไปด้วยภัยคุกคามและความลับการันตีเลยว่าแฟนๆจะได้ดำดิ่งกับโลกใหม่ๆของจักรวาลนี้อย่างแน่นอน gameplay ยังคงเน้นใช้กลยุทธ์การเล็งจุดอ่อนและการแยกชิ้นส่วนของเครื่องจักรแต่ถูกขยายให้เป็นระบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เต็มรูปแบบทั้งการ craft อาวุธปรับแต่งตัวละครและที่สำคัญครับคือการล่าบอสที่ให้ผู้เล่นหลายคนเนี่ยลุยกันได้พร้อมกันตอนนี้แม้จะยังไม่กำหนดเปิดตัวชัดเจนครับแต่ว่า trailer ล่าสุดที่ปล่อยออกมาเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าโคตรน่าเล่นเตรียมตัวให้พร้อมเลยสำหรับการออกล่าครั้งใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้แหละครับ เกมที่สอง Red Dead Redemption Mobile โลกตะวันตกที่รอคอยก็มาถึงกันแล้วครับหลังจากปล่อยให้แฟนๆเนี่ยรอกันนานในที่สุด Red Dead Redemption ฉบับเต็มของจอห์นมาร์ตันก็ลงมือถืออย่างเป็นทางการแล้ว Rockstar Game ครับพาเกม Open World ตำนานนะที่เล่าเรื่องการไถ่บาปในยุคคาวบอยกลับมาให้เราเล่นกันแบบทุกที่นี่ไม่ใช่เกมใหม่ครับแต่มันคือการยกตำนานมาไว้ในมือของทุกคนเลยทั้งแคมเปญหลักที่เข้มข้นและที่สำคัญครับ Undead Nightmare ภาคเสริมซอมบี้สุดปั่นก็มากันด้วยมาพร้อมกับการควบคุมที่ปรับให้เข้ากับมือถือกันโดยเฉพาะและเปิดให้เล่นได้ฟรีสำหรับสมาชิกของ Netflix เตรียมตัวขี่ม้าล่าค่าหัวและเผชิญหน้ากับโชคชะตาในดินแดนสุดท้าทายแห่งอเมริกาครับ Red Dead Redemption บนมือถือพบกัน สอง ธันวาคมนี้ครับ เกมต่อไป Solo Leveling KARMA โปรเจกต์ใหม่ล่าสุดที่น่าสนใจจาก Netmarble ครับ ซึ่งถูกสร้างจากจักรวาลของ Solo Leveling อันโด่งดัง แต่ว่ามีการปรับรูปแบบมาเป็น Roguelike Action อาร์ พี จี ผู้เล่นนั้นจะได้วนเวียนเข้าสู่ dungeon และพัฒนาการอัปเกรด เพื่อรับมือกับความท้าทายที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับเวอร์ชัน Karma ครับมาพร้อมกับเนื้อหาใหม่ทั้งหมด โดยจะเน้นไปที่เหตุการณ์ ยี่สิบเจ็ด Monarch War ครับ gameplay เน้นความแอคชั่นรวดเร็วของตัวเอกอย่างซอนจินอูที่ปรับมาเป็นมุมมองแบบ isometric โดยเน้นการสร้างสไตล์การต่อสู้ที่หลากหลายตามแบบฉบับของ roguelite มีแผนเปิดบริการบน พี ซี และมือถือทั่วโลกครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เป็นแฟนของมังฮวาเรื่องนี้ไม่ควรพลาดละครับ เกมที่ สี่ Where Winds Meet Mobile หนึ่งในเกมจอมยุทธกำลังภายในครับที่รับความสนใจมากที่สุดแห่งปีนี้ และตอนนี้ครับมันกำลังจะมาสู่เวอร์ชันมือถือแล้วสำหรับ Where Winds Meet Mobile ครับคือเกม Action Adventure Style อาร์ พี จี Open World ที่จะพาคุณย้อนไปสู่ศตวรรษที่ สิบ ในยุค ห้า ราชวงศ์ สิบ อาณาจักร นี่คือเกมที่มอบอิสระสูงสุดให้กับผู้เล่นครับโลกกว้างแบบ Open World ให้คุณได้สำรวจอย่างไร้ขีดจำกัด และทุกการตัดสินใจจะส่งผลต่อชะตากรรมของเรื่องราว ระบบการต่อสู้ทั้งวรยุทธ์ที่ลื่นไหล และการใช้กระบวนท่าที่หลากหลาย การเหาะเหินเดินอากาศ และการต่อสู้ด้วยดาบที่รวดเร็วและหนักหน่วง หลังจากที่ปล่อยเวอร์ชันคอนโซลและก็ พี ซี ครับ คนเนี่ยตอบรับกันแบบถล่มทลาย รวมถึงผมเองด้วยก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ตอนนี้ทาง NetEase Game เนี่ยได้ยืนยันแล้วว่าจะมีเวอร์ชันมือถือ และก็จะมาพร้อมกับกราฟิกที่สวยงาม รวมไปถึงระบบควบคุมที่ปรับให้เข้ากับมือถือมากที่สุดกันด้วย เตรียมตัวฝึกวรยุทธ์และกำหนดชีวิตของตัวคุณเองกันได้แล้วบน iOS และก็ Android เร็วๆนี้ครับ เกมที่ ห้า Mangird Stardrive คนที่รอเกม Action อาร์ พี จี สุดอลังครับ เตรียมตัวให้พร้อมเลยกับ Mangird Stardrive จากทางค่าย Netmarble เกมนี้ระบบหลักเนี่ยจะเป็นการ tag team ครับ ให้เราสลับตัวละคร สาม ตัวเพื่อทำ combo มันๆ และกันแน่นอนว่าหัวใจของมันเนี่ยอยู่ที่การสะสมเหล่า monster ครับ เพื่อเพิ่มพลังพิเศษให้กับทีมของเราให้เก่งมากยิ่งขึ้น ซึ่งภาพรวมของเกมครับมันสวยงามมากๆเลย เพราะว่าเขาใช้ Unreal Engine ไฟว์ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือข้อมูลอัปเดตจากงาน G-Star ล่าสุดครับตัวเกมเปิดภูมิภาคใหม่ให้เราได้เห็นกันแล้วเป็นหมู่บ้านของซูราซึ่งก็จะเป็นโซนที่อ้างอิงจากตำนานและสถาปัตยกรรมเก่าของเกาหลีครับ คนไหนที่กำลังมองหาเกม Action อาร์ พี จี บนมือถือแล้วก็ พี ซี ที่ภาพสวยสุดๆเนี่ย Mangird Stardrive ครับน่าจะเป็นคำตอบอีกหนึ่งเกมในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ มากันต่อที่เกม Bleach Soul Resonance ถึงเวลาของเหล่า Soul Reaper ต้องเตรียมตัวให้พร้อมกันแล้วครับ เพราะว่านี่คือเกม Action อาร์ พี จี ลึกแท้ครับ จากแฟรนไชส์อนิเมะชื่อดังอย่าง Bleach Soul Resonance ซึ่งตัวเกมของเขาจะมาแบบ Tag Team Action ผู้เล่นต้องเรียนรู้จังหวะในการทำ combo สลับการใช้งานตัวละครครับ เพื่อทำลายเกราะของศัตรูพอเปิดโอกาสให้เราเนี่ยบูได้แหลกมากยิ่งขึ้น หลังจากมีการทดสอบ ซี พี ที ล่าสุดกันไปครับ ตัวเกมได้รับ feedback ที่ค่อนข้างดีเกี่ยวกับความไหลลื่นของฉากต่อสู้ ทำให้ Bleach Soul Resonance ครับตอนนี้เนี่ยคนรอเยอะมากๆ และจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะ เตรียมตัวเข้าสู่โลกของยมทูตและก้าวเข้าสู่การต่อสู้ที่ดุเดือดที่สุดอีกหนึ่งเวอร์ชันครับ มาดูกันต่อที่เกม Fate Trigger The Novata เอาเป็นว่าถ้าคุณชอบเกมยิงสไตล์ Battle Royale ครับ ที่มีฮีโร่ให้เลือกใช้งานสกิล Fate Trigger The Novata ครับ คือเกมที่เราต้องดูกันไว้เลย gameplay จะเกิดขึ้นบนเกาะลอยฟ้าที่ทำให้การเคลื่อนไหวนั้นสำคัญมากๆ เราต้องใช้ portal ใช้เครื่องร่อนตลอดเวลาในการแย่งชิงพื้นที่แห่งนี้ ตัวเกมจะเป็นสไตล์อนิเมะแบบสวยๆเลย เพราะเขาใช้ Unreal Engine ไฟ หลังจากทดสอบ ซี บี ที เนี่ยทีมพัฒนาก็ต้องไปปรับเรื่องของความสมดุลของเหล่าฮีโร่แต่ละตัวเลยแหละครับว่าจะจัดการยังไงให้มันแฟร์ที่สุดนะ เตรียมตัวไว้เลยครับกำหนดเปิดคร่าวๆเนี่ยในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ทั้งเวอร์ชัน พี ซี คอนโซล รวมไปถึงเวอร์ชันมือถือครับ เกมที่ แปด Star Savior มาถึงเกมที่เป็นแฟนของ Counter Strike ครับ ต้องมาดูกันบ้างละกับ Star Savior เกมแนว Turn Based อาร์ พี จี ตัวใหม่จากทางค่าย Studio Side เกมนี้มาในธีมแบบ Sci-Fi Fantasy ผสมสไตล์อนิเมะ ทรี ดี สวยงามมากๆ คือถ้าใครชอบภาพแบบ Studio Side อยู่แล้วเนี่ย คือหายห่วงได้เลย เราจะรับบทเป็นเซเวียที่ต้องปกป้องดาวจากภัยคุกคามลึกลับ ไฮไลท์เด่นเลยคือการเปิดตัวนะครับ ซึ่งตัวเกมของเขาเนี่ยจะเปิดบริการในโซนเกาหลีและญี่ปุ่นในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้แล้ว ส่วนเวอร์ชัน Global ครับหรือเซิร์ฟไทยเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่ายังไม่แน่นอนนะ แต่ทาง Studio Side เนี่ยก็มีแผนจะเปิดบริการทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบห้า นี้กันด้วย ใครที่มองหาเกมแนวกาชา Turn-Based เน้นภาพสวยๆและเนื้อเรื่องที่น่าสนใจครับ ติดตามรอเวอร์ชัน Global ได้เลยครับ เกมที่ เก้า Arknights Endfield เกมแอคชั่น อาร์ พี จี ที่แฟนซีรีส์นี้รอกันมาแบบข้ามปีครับ รอบนี้มีความคืบหน้ากันมาแบบสดๆร้อนๆแล้ว ประกาศจะมีการ beta test รอบใหม่ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ครับ ใช่แล้วครับ test กันอีกแล้ว โดยในครั้งนี้ครับมีการปรับเนื้อหาหลักเข้ามาเพิ่ม เพิ่ม cutscene ให้เยอะขึ้น และแก้ไขระบบการควบคุมให้เข้าที่เข้าทางมากกว่าของเดิม ตัวเกมยังอยู่บนดาวทารอส ทู ครับ ให้เราควบคุมตัวละครทำภารกิจที่มีทั้งการโจมตีหลบหลีกปล่อย combo หรือจะเป็นการสร้างฐานสร้างโรงงานครับที่หลายคนบอกว่าเป็นเสน่ห์เฉพาะของภาคนี้เลย ส่วนกำหนดเปิดจริงครับ ทางทีมงานยังคงเน้นย้ำว่าเป็นต้นปี สองพันยี่สิบหก นะ รอบนี้ก็ได้แต่หวังครับว่าจะมาสักทีครับ เพราะว่าแฟนๆเนี่ยรอจนไม่รู้จะรอท่าไหนแล้วครับสำหรับเกมนี้ เกมที่ สิบ Jump Assemble กลับมาแบบเปลี่ยนหน้าใหม่ทั้งเกมครับ หลังจากเวอร์ชัน MOBA ห้า วี ห้า เนี่ยถูกปิดกันไปครับ เพื่อนำกลับมาทำเวอร์ชันใหม่ ในรอบนี้ครับ กลับมาแบบ Casual Brawl สาม วี สาม ม ที่ปรับให้เล่นง่ายขึ้น แมตช์สั้นกว่าเดิม และความสนุกเนี่ยแบบทันใจเลย ฝั่งตัวละครยังอยู่ครบครับ ไม่ว่าจะเป็นโกคู ลูฟี่ นารุโตะ และอีกหลายตัวจากซีรีส์ดัง แต่ว่ามีการออกแบบ skill ให้เข้ากับ gameplay แบบใหม่ที่เน้นบวก เดินเกมไวมากกว่าแนวดันป้อม MOBA แบบเดิมๆนะครับ ล่าสุดคือ Jump Assemble Remake ครับ เตรียมเปิด Beta Test ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน จนถึงวันที่ สอง ธันวาคมนี้ และมีการเพิ่มโหมด สาม วี สาม rank เข้ามาครับ ให้ลองจัดอันดับจริงจังกันได้ด้วยสำหรับคนที่อยากเห็นในเวอร์ชันใหม่ครับ ว่ามันจะเดินไปในแนวทางไหน รอ beta นี้น่าจะชัดขึ้นที่สุดแล้วนะครับ เกมที่ สิบเอ็ด Aion ทู Aion ทู เปิดบริการบนฝั่งไต้หวันและก็เกาหลีอย่างเป็นทางการแล้วครับ หลังจากที่ภาคแรกเนี่ยหลายคนคุ้นเคยกันดี ซึ่งในรอบนี้ครับ เอ็น ซี Soft เนี่ยยกระดับด้วย Unreal Engine ไฟว์ ทำให้โลกใหม่ใหญ่ของเดิมหลายเท่า ทั้งการบินการต่อสู้กลางอากาศ และมีสงครามข้ามเซิร์ฟให้ปะทะกันแบบมันๆ ตัวเกมรองรับทั้งเวอร์ชันมือถือแล้วก็ พี ซี ผ่านระบบของ เอ็น ซี เองทำให้การเล่นเนี่ยค่อนข้างสะดวกสบายครับ ใครที่ชอบเกมแบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ฟอร์มยักษ์แบบเกาหลีจ๋าเนี่ยเกมนี้ถือว่าชัดเจนมากๆเลย ทั้งงานภาพแสงสีเสียง และ dungeon เนี่ยที่เขาจัดกันมาแบบแน่นพอสมควร ส่วนเซิร์ฟเวอร์ global นั้นก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามีแผนเปิดในช่วงของครึ่งปี สองพันยี่สิบหก นู่นเลยครับ เพราะงั้นใครรอเวอร์ชันอินเตอร์อาจต้องใจเย็นสักหน่อยนะครับ เกมที่ สิบสอง Dragon Traveler เกมแนว Idle อาร์ พี จี โทนอิเซไกครับ ที่สาย waifu เนี่ยต้องถูกใจเลย เพราะว่าเราจะได้เล่นเป็นมังกรครับ ที่ดันมาอยู่ท่ามกลางสาวๆเหล่านี้จากหลายกิลด์เลย ทั้งเจ้าหญิงต่างๆครับ ไปจนถึงสาวน้อยโลลิ จุดขายคือความ comedy แล้วก็บทพูดกวนๆนะครับ ที่ช่วยให้การเล่นเนี่ยเพลินแบบไม่ต้องเครียด ตัวเกมตอนนี้เตรียมเปิด Closed Beta Test ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้กันแล้วครับ ส่วนระบบจริงเนี่ยก็ตามสไตล์ Idle เลย จัดทีมฟาร์มออฟไลน์รับของเรื่อยๆ แล้วหาทางอัปเกรดตัวละครตามจังหวะที่เราเล่นนั่นเอง งานภาพเป็นโทนอนิเมะครับ จุดขายคือตัวละครน่ารักบึ้มบึ้มเด่นทุกตัว ส่วนวันเปิดเต็มรูปแบบข่าวล่าสุดครับ จะเปิดในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก นี้ คอเกมสาย waifu สบายๆ ไว้เล่นยาวเกมนี้ควรค่าแก่การลองครับ เกมที่ สิบสาม Lost Hellden เกมแอคชั่น อาร์ พี จี งานวาดมือสวยจนเหมือนอนิเมะที่ขยับได้ครับ เกมนี้กำลังถูกพูดถึงเยอะเลย เพราะว่าเวอร์ชันมือถือนั้นยืนยันมาแล้วว่าเราสามารถเล่นผ่าน Crunchyroll Game กันได้ ซึ่งก็จะมาแบบพรีเมียมครับ ไม่มีโฆษณาไม่มีการเติมเงินในแอป เหมือนยกเวอร์ชันคอนโซลมาสู่มือถือกันทั้งดุนตัวเกมโดดเด่นระบบการต่อสู้ครับ ที่ผสมทั้งความแอคชั่นและก็สไตล์ turn-based เดินจริงฟันจริง แต่ว่ามีจังหวะในการวางแผนใช้งาน skill กันด้วย เพื่อเพิ่มเทคนิคแบบพอดีพอดีนะครับ งานภาพเกมนี้ครับใช้เทคนิคแบบ Deep ทู ดี ที่เอาภาพวาดมือเนี่ยมาซ้อนกับงาน ทรี ดี เข้าไปครับทำให้ตัวเกมนี้กราฟิกของเขานั้นดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น ส่วนกำหนดเปิดอย่างเป็นทางการในเวอร์ชันมือถือครับจะเปิดในปี สองพันยี่สิบหก นี้ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ประกาศวันชัดเจนเท่าไหร่นักนะครับ เกมที่ สิบสี่ Limit Zero Breaker เกมแอคชั่นตัวใหม่ล่าสุดเจ้าของเดียวกับ Black Clover M ครับ นับว่าเป็นเกมกราฟิกอนิเมะภาพสวยที่น่าโดนมากๆในปีนี้ ภายในเกมเราจะได้สวมบทเป็นกลุ่มนักผจญภัยเบรเกอร์ ออกสำรวจเพื่อค้นหาสมบัติและไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ gameplay เน้นความแอคชั่นสลับตัวทำ combo ตามแบบฉบับของเกมสไตล์นี้ มาพร้อมกับเอฟเฟกต์ skill แสงสีจัดเต็มไม่แพ้กับเกมไหนครับ detail เกมยังไม่ละเอียดเยอะคร่าวๆก็ประมาณนี้ ผู้พัฒนาเนี่ยยืนยันกรอบมาแล้วว่าเล็งเปิดในช่วงครึ่งปีแรกของ สองพันยี่สิบหก แม้ว่าเขายังไม่ระบุวันเป๊ะๆครับ แต่ทิศทางการโปรโมตตอนนี้ทำให้เรารู้ว่าเขาเดินเครื่องแบบเต็มตัว ใครชอบเกมที่ให้ feel แบบเล่นไปเหมือนดูอนิเมะเนี่ย เกมนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ สิบสี่ อันดับเกมมือถือที่กำลังจะเปิดในปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ครับ ใครถูกใจเกมไหน หรือรอเกมไหนเป็นพิเศษเนี่ย คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ จะเกมใหญ่เกมอินดี้ หรือเกมที่คุณรอเข้า store ไทย เดี๋ยวผมจะตามข่าวมาอัปเดตกันให้แบบเรื่อยๆเลย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ